คุณผู้ชมครับ สมัยนี้มีสแกมเมอร์หลอกให้รักปลอมตัวเป็นสาวสวยหนุ่มหล่อ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องเฝ้าระวังเคสล่าสุดเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ สูญเงินร่วมเป็นหลัก สิบ ล้าน วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้การปอทนะครับ เพื่อถามหาวิธีการป้องกันระวังตัวนะครับ รวมไปถึงที่มาทำไมคนร้ายถึงเข้ามาสู่เส้นทางนี้ได้ เราไปฟังกันครับ
คนร้ายเนี่ยก็เป็นประชาชนพวกเรานี่แหละครับ ก็มีอาชีพปกติทั่วไป ไม่ว่าจะทำงานโรงงานทำงานห้างสรรพสินค้า รับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ยครับ การที่เขาแปลงตัวมาทำ romance scam เนี่ยเขาใช้วิธีคือเขาสร้างโปรไฟล์ที่เป็นหนุ่มหล่อสาวสวย วิธีการหลอกลวงแบบนี้เนี่ยปัจจุบันมันแพร่หลายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแปลกไหมที่จะมีประชาชนหลายท่านเนี่ยผันตัวมาสู่การเป็นสแกมเมอร์เนี่ยก็ถือว่าไม่แปลกครับ นอกจากจะทำหน้าที่จับกุมอย่างเต็มที่นะครับ เราก็มีการดำเนินการเชิงรุกก็คือทำการประชาสัมพันธ์ทั้งทีมประชาสัมพันธ์ของสอบสวนกลางเราเนี่ยก็จะมีหลายช่องทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ในเชิงของมิติในการจับกุมเนี่ยท่านก็ให้นโยบายเรื่องการตัดแขนตัดขา คือไม่ใช่ว่ารอให้เหตุเกิดแล้วติดตามจับกุมอย่างเดียว เราก็มีการพยายามที่จะศึกษาเทคนิควิธีการคนร้ายซึ่งเปลี่ยนเร็วมากทุกภาคส่วนเนี่ยมองเห็นจุดเดียวกันแล้วก็ช่วยกันแล้วครับ คือมันจะเป็นภาระของหน่วยใดหน่วยหนึ่งคนใดคนหนึ่งองค์กรมันมันสู้สู้ไม่ได้ครับ อย่างแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องสร้างกรอบป้องกันตัวเอง สิ่งนี้มันเป็นพื้นฐานในการระมัดระวังตัว ซึ่งทุกคนต้องมีไม่ใช่ผลักภาระนะครับ ระดับที่สองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่าน ระแวงสงสัยเนี่ยท่านติดต่อมาได้เลยครับที่ตำรวจสอบสวนกลาง ทั้งให้คำแนะนำหรือจะช่วยตรวจสอบเราเราเรายินดีครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะฝากไว้อีกประเด็นนึงคือเรื่องการอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ช่วงนี้ มิจฉาชีพเนี่ยเยอะมากแล้วก็จะใช้กลอุบายแบบไหนอย่างไร เราก็จะระวังตัวได้ทันก็ต้องเห็นใจผู้ที่ไม่ค่อยได้อัปเดต ข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นอยากจะให้ประชาชนพยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แต่ว่าทางภาครัฐเองภาคองค์กรสื่อมวลชนต่างๆก็คงต้องช่วยกันพยายามหาทางให้ ข่าวสารเนี่ยถึงเขาให้ได้มากขึ้น ล่าสุดทราบเกี่ยวกับเรื่องคลิป เอ ไอ ไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นคนที่รู้จักกันเนี่ย จะรู้ว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน นานๆเห็นหน้าสักทีก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ ต้องระวังครับ ตอนนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังน่าให้ความสนใจครับ
จากใจความสำคัญที่ท่านผู้การอาทิตย์ได้เล่าให้ฟังสแกมเมอร์หลาย ๆ ครั้งเริ่มต้นจากเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นเอง แสดงว่าวันนี้พวกเขาอาจจะมีอยู่เต็มไปหมดเลยทำให้พวกเราประชาชนต้องคอยเฝ้าระวังดูดี ๆ ครับ ก่อนจะคุยกับใคร และถ้าหากสงสัยสามารถแจ้งเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ได้เลยครับ ผมยอดเยี่ยมยิ่งยืนยง V เก้า News รายงาน